สำหรับผมบูเข้าช่อง otaku_blue นะผมนะคลิปนี้เราก็จะเป็นคลิป Otaku Tour นั่นเอง ซึ่งเราจะไป ร้านขายฟิกเกอร์กันพลาอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับพวกสินค้าของญี่ปุ่น กันนั่นเองนะ เราแค่
ไม่ไป บอกไว้เลย
นี่ไง ถึงแล้วนะฮะ เราอยู่ที่ร้านมาซารุ นั่นเองเดี๋ยวขออนุญาตเขาก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ในที่ร้านมาซารุทอยช็อปนะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้มี ฟิกเกอร์เพียบๆกันเลยนะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่า รู้สึก ทำตัวไม่ถูกนะเพราะไม่เคยเจอฟิกเกอร์ที่เยอะขนาดนี้พอๆกับสะพานเหล็กเลยมั้ง นะเดี๋ยวถ่ายดูว่ามีอะไรบ้างนะผมนะ คือผมก็เพิ่งมาถึงเลยผมยังไม่รู้อะไรเลยนะก็เดินไปศึกษาไปพร้อมกันนะผมว่า มีอะไรบ้างโซนนี้จะเป็นโซนตุ๊กตานะผมนะ แล้วก็มีฟิกเกอร์ อยู่ข้างบนด้วยนั่นเองนะผมแล้วก็ตุ๊กตาตุ๊กตุนนะ แล้วก็มีของพวกอิจิบังกุจินะครับผมนี่นะ เดินก็ระวังระวังกันด้วยนะถ้ามา นี่ คือกล้องผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะ ก็ประทานโทษด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นสาวเรือรบใช่ไหม ฟิกเกอร์ที่เดี๋ยวก็เขาก็จะมีบอกสภาพด้วยเขาว่า อันนี้เป็นมือสองนะอันนี้เป็นมือหนึ่งนะราคาเท่าไหร่นะลดเหลือ เท่าไหร่นี่เขาก็บอกอย่างละเอียดเลยนะครับผมนะคือบอก เลยว่าเจ๋งมากแล้วก็มีงานพวกอิจิบังกุจิเนี่ย เยอะมากๆเลยเป็นร้านหนึ่งที่เยอะสุดๆเลยนะครับผมนะมา ซึ่งอันนี้ก็เป็นสาวรบเยอะมากเลยสาวเรือรบแล้วก็มีพวก เลิฟไลฟ์อะไรพวกนี้นะ ไอดอลนะ พวกไอดอลแล้วก็ มีลายของไบพสโตเซกานู่นนี่นั่นเยอะมากนะผมนะ คือเสียอย่างเดียวคือ กล้องนี่แหละที่ ไม่สวยนะ อันนี้ก็เป็นเซกานะ ซากุระจิมะใหม่นี่นะอันนี้ก็ งานเพียบๆอันนี้ก็จะมีงานแบบ โชว์ตู้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะ อันนี้เป็นงานแบบไม่มีกล่องนะฮะ ก็จะมีโชว์เลยว่าตัวงานเป็นยังไงบ้างซึ่ง detail แต่ละตัวเนี่ยถือว่า เจ๋งสุดๆเลยนะ นี่อันนี้ก็เป็นสาวเรือรบนะครับผม ก็มีไอดอลนี่ เป็นสาวไอดอล ก็จะมีข้างล่างอีกนะ มีค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรเลยแล้วก็มี อันนี้นะฮะ คือหลายๆเรื่องผมก็ไม่รู้จักนะโดยเฉพาะ สาวเรือรบหรือจะเป็นไอดอลนะไอดอลก็รู้จักแค่บางเรื่องเท่านั้นนะครับผม แต่บอกเลยว่าสาวเรือรบนี่มีเยอะมากนะ ซึ่งร้านนี้ตั้งอยู่ที่พระโขนงนั่นเองนะผมสถานีพระโขนงเลย นะครับ ต่อมาฝั่งข้างหลังเราก็จะเป็น คิมิซุโนะยายบะ นะก็คงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันน่าจะรู้จักกัน ทุกคนอยู่แล้วนะฮะสำหรับ เรื่องนี้ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีแซมแซม อยู่ นี่นะคืองานของยายบะก็ถือว่ามี เยอะเหมือนกันนะ เนี่ย เยอะไม่เยอะก็ดูเอานะผมนะอันนี้ก็จะเป็นอิจิบังกุจิอีกแล้วนะ เยอะจะ เยอะมากเยอะมาก ก็มีงานนอกกล่องด้วยนะฮะ มาจากหลายๆเรื่องหลายๆค่ายนะ นี่ก็มีอุมะมุสุเมะนะ ต้องเรียกว่าโคตรมาโอ้โหมีเยอะมาก นี่แล้วก็มีโทโฮด้วยนะครับผมนะอันนี้เพื่อนผมน่าจะชอบนะจะถ่ายไปให้เพื่อนดู ต่อมาก็เป็นส่วนของ ฟิกเกอร์เฟดนั่นเองนะซึ่งมี โคตรเยอะเลยนะครับ นี่ก็เป็น หลายๆเรื่องรวมๆกันนะฮะไม่ได้มีแค่เฟดอย่างเดียวนะก็จะมีปนๆด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นเฟสมากกว่านะฮะ ก็มีแบบพวกรถเหล็กอยู่ข้างล่างด้วยนะฮะ คือแบบ แล้วก็มี จากซีรีส์อีวาเกเรียน นะครับผม แล้วนี่ก็มีแฝด5นะ อันนี้เป็นงานอิจิบังด้วยเนี่ย งานอิจิบังงานเซกาพวกนี้ ปนๆกันไปปนๆกันไป แต่แฝด5งานเยอะจริง คือแบบ ของเยอะมากอันนี้ถ่ายตู้โชว์ให้ดูก่อนแล้วกันนะ อันนี้แค่ชั้นล่างนะครับผมนะ นี่ยังไม่ขึ้นไปชั้นบนเลยนะเราก็แบบถ่ายไปกัน5 นาทีกว่าแล้วเงี้ย โอ้ถือว่าเยอะจริงนะร้านนี้ ใครอยู่พระโขนงนี่โหน่าจะเสียตังค์กันเยอะนะฮะ นี่กลับมาด้านหลังก็จะเป็นฮัตสึเนะมิกุนะครับผมนะซึ่ง มี หลายลายหลายกล่องเลยนะ มีแบบ เยอะมากแล้วก็มี จงกุจิของ SAO ด้วยหรือ Sword Art Online นั่นเองนะครับผม มียูโรแคมป์ด้วยนะอันนี้สนุกมากผมยังดูไม่จบเลย เดี๋ยวต้องตอนต่อกันพาก็ว่าจะดูอยู่นะต่อเพลินๆนี่แล้วก็มี อิจิบังกุจินะครับผมของเรื่อง กะและชีวิตของวัยรุ่นของผมมันไม่อะไรสักอย่างจำไม่ได้ไม่ได้พูดชื่อเรื่องนานนะ เบลอๆเลย คืองานอิจิบังต้องบอกว่า เยอะนะต้องพูดบ่อยๆว่าแบบมันเยอะจริงๆนะฮะ แล้วก็เป็น figure สาวเรือรบที่เป็นแบบนั่งนะอันนี้ก็น่าเก็บนะ คือน่าเก็บแต่แล้วก็มีพวกงานใส่ถุงไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็น ขบวนการโจรสลัดหรืออุลตร้าแมนมาไรเดอร์นู่นนี่นั่นที่เป็นงานใส่ถุงไว้นะผมนะ ไม่ใช่มีแค่นั้นก็จะมีพวก figure ด้วยที่ใส่ถุงเอาไว้เช่นเดียวกันนะผม ต่อมาเป็น โซนของ Q Pocket นั่นเองก็คือหัวโต ตัว แบบเหมือนกับไซส์ธรรมดาหน่อยๆแต่ตัวเตี้ยนะ ก็นึกภาพแบบ SD กันดั้มประมาณนั้นนะฮะ นี่ แล้วก็มี เซรามูนแล้วก็มีอะไรบาบามาด้วยนะฮะ ปนๆกันไปแล้วก็มี รีซีโร่นะ ก็ยังถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะรีซีโร่ คือแบบเราจะถ่ายกันแบบเรียวๆเลยนะ คือแบบมีเยอะมากแล้วก็มี นี่แซมๆด้วยนี่งานพวก figure นั่งอะไรแบบนั่งนะ นี่ เป็นไง figure แบบนั่งนะครับผม มีเซลล์เหลือ199 99 แล้วก็9พิกเซลนะ แล้วก็มี ปนๆหลายๆเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นแฟด5รีซีโร่ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟด5กับรีซีโร่นั่นแหละล็อกนี้นะครับผม ต่อมาด้านหลังก็เป็น ของ อีวาเกเลียนนั่นเองนะครับผมนะมี fig อีวาเกเลียนปนมากับ พวก คิวพ็อกเก็ตด้วยแล้วก็มี fig นี่ด้วยนะแซมแซมอยู่ของแบรนด์ของอิจิบังกุจิเช่นเดียวกันนะครับผมนะ ก็ แซมแซมอยู่นะครับผม คือบอกเลยว่า มาที่นี่ถ้าคุณไม่เสียตังค์คุณถือว่าเก่งผมจะลองดูว่าผมจะเสียตังค์ไหมคือไม่อยากให้เสียเยอะเพราะตอนนี้มันเข้าเนื้ออยู่นั่นเองนะผมนะมังงคงไม่ต้องรีวิวแล้วถ้าเราจะทำกันขนาดนี้เนาะ ต่อมา หาส่วนนี้ต่อนะผมนะ คือมีเยอะเยอะจริงๆนี่ยังไม่ขึ้นไปชั้น2เลยนะ ชั้น2ก็มีเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นพวกไอดอลมีเฟสและเฟสจะอยู่ตรงนี้ซะส่วนใหญ่ละจากที่เห็น นะ คือแบบ เยอะเกิน นี่นะแล้วก็มี เอสโตพวกนี้นะ EXQ Figure นะ Relax Time พวกนี้คือแบบมีเยอะ มากนะครับผม นี่เป็นตู้งานตู้โชว์พวกสเกลใหญ่ๆละ นี่งาน fig ใหญ่ๆนะ แล้วก็รีซีโร่เหมาให้ทั้งตู้เลยนะครับผม นี่รีซีโร่ให้ทั้งตู้เลย นี่ มาแบบ ครบๆอ่ะ มา อันนี้เป็นบิ๊กเซลนะ เดี๋ยวเรามาถ่ายกันว่ามีอะไรบ้างนั่นเองครับเดี๋ยวต่อไปเราขึ้นไปข้างบน กันนะฮะ ซึ่งชั้นบนจะมีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้กันเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะ เรามาลุ้นดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้ ขออนุญาตนะฮะ นี่ มาถึงก็เจอ กันพลาเลยนะฮะนี่ก็เป็นโซนของ กันดั้มกันพลาพลาสติก kit model นั่นเอง มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง นี่มีปู่ด้วยนะ มีฮิกุชิกิ MG มี หลากหลายตัวเลย นี่นะนี่ พวก งานอันนี้เขาเรียกว่าเซนไตปะ เซนนะเซนไตนะกระบวนการเซนไตอะไรพวกนี้นะ ซึ่งผมไม่ทันยุคนี้นะครับผมนะ นี่มี showcase เหมือนอยู่ นี่ แต่กล้องไม่สวยนี่สิประเด็นเสียดายอ่ะ แล้วมีจากซีรีส์มาชิงก้าด้วยนะ แล้วก็มีงานพลาสติก kit model นะผมนะร้านนี้มีขาย อันนี้เป็น 30 mm นะฮะ เดี๋ยวมาดูต่อว่ามีอะไร ต่อ อันนี้ก็เป็น ตู้โชว์ข้างบนเนี่ยจะเป็น คิสึโนะเยบะแล้วก็ลามไป JJK นะจูสึโนะไคเซนใช่ไหมจูสึไคเซน นี่ เจอนะครับ อันนี้ก็เป็น เชนซอแมนนะครับผม แล้วต่อมาก็ ซีรีส์ของสลาม ก็มีงานจากภาพยนตร์ด้วยก็มีนะผมภาพยนตร์ comic หรืออะไรต่างๆในงานเก่างานใหม่เขาก็มีเช่นเดียวกันนะ ไกลๆก่อน
สวัสดีครับเชิญครับ
นะครับ
โมเดล figure นะเจ้าของในตู้เล็กได้นะ
ครับผม แล้วก็ไม่วกออกจากพลาสติกคิดโมเดลสักทีนะเดี๋ยวเมื่อกี้ก็เป็นร้านกันพามาอันนี้ถ่ายตู้นี้แล้วกัน นี่เป็น โมเดล figure นั่นเองนะฮะคือ จาก หลายๆเรื่องเลยนะ เป็นแบบ mix and match ในตู้นี้คือต้องการหาอะไรก็มาได้เฮ้ย มีอันนี้ด้วย โอโนเดระนะผมนะจากมิกเซโคนั่นเองนักลวงป่วนใจ นะ ไหนดูพลาสติกคิดโมเดลสิมีตัวอะไร แลๆกันบ้างไม่มี แอเรียลเฮ้ยตัวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะ เห็นแล้วนะ นี่ก็เท่นะราคา600 บาทนะครับผม นี่ แล้วเป็น อีกฝั่งหนึ่งของไม่ถ่ายแล้วกัน <laughs> นี่ก็เป็นไฮนูนูชิกิ โอ้มี งานกล่องซีดด้วยนะ อันนี้เป็นอีโคพา นี่ เชียร์นี่ก็อีโคพา นี่ งานโกโตบุกิยะนะผมนะที่นี่มีขายเยอะมากนะงานโกโตเนี่ย แล้วก็มี 30 ms นะผม ปนๆกันไป M จง MG พวกนี้ นะฮะ โอ้อันนี้ก็มี อุลตร้าแมน ทรานส์ฟอร์เมอร์ นะ แล้วก็พวกไคจู อะไรพวกนี้ ก็มีดราก้อนบอลนะฮะ นี่ คือดราก้อนบอลนี่มี หลายตู้เลยนะดราก้อนบอลเยอะมากอันนี้อะไรอ่ะอันนี้วันพีซ นี่ก็เป็นคิมิซึโนะ ยาบะนะครับผม นะทั้งตู้เลยเป็นคิมิซึโนะยาบะ นี่นะ แล้วก็อันนี้เป็น คาเมนไรเดอร์ นี่เป็นงานคาเมนไรเดอร์นะ นี่มีมอไซค์ด้วย นี่ คือคาเมนไรเดอร์ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่นะสำหรับใครที่กำลัง สนใจหรือกำลังตามหาตัวไหนก็มาที่ ร้านนี้ได้นะครับผม มีตัวใหญ่ตัวเล็กนะตัวจิ๋วเงี้ยก็มีแทบจะทุกขนาดเลยเนี่ยต่อมาก็เป็นพวก อิจิบังกุจิของวันพีซ นะครับ อิจิบังกุจิของวันพีซก็มีเยอะมากๆเช่นเดียวกันนะ นี่เป็นไง ของโคตรเยอะอันนี้ก็ แบรนด์เพสโต้ของวันพีซ อันนี้ก็เป็น พวกดราก้อนบอลนะนี่ ไล่ไปเลยไล่ไปไล่ไปเนี่ย ไล่ไปสุดนู่นเลยนะ นี่ก็เป็นตู้ของ งานนารูโตะนะฮะ แล้วก็นี่นะ มา นี่จะเป็นงาน เขาเรียกว่าอะไร พาเลท งาน pop-up parade นะ เนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างนะผมนะซึ่งแต่ก่อนก็ จากที่ตามเพจเฟซบุ๊กมาประจำเนี่ยคือจะมีเยอะมากนะผม นี่ โอ้ แล้วก็เป็นพวกฟิกเกอร์นี่นะลาย มันเป็นแบบอะไรของเขาอะ SJHU นะ ก็คือ Shin Japan Hero Universe นะครับผม ก็คือ มีทั้งอีวาอุลตร้าแมน มดเอ็กแล้วก็ ไอ้นี่นะ ก็ซิล่า ผมจะพูดว่าไคจูอะเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็น งานตู้โชว์อีกแล้วนะ นี่อันนี้เป็นดิจิมอนนะครับผม ลงมาก็น่าจะเป็นแบบพวกงานเกมแล้วก็มีเอเลี่ยนด้วย นะแล้วก็ข้างล่างเป็น Star Wars ดาร์ธเวเดอร์นี่เขาก็ขายนะครับ ราคา 60,000 บาท โอ้โหเลโก้ แล้วก็มีฟิกในตู้ด้วยนะ มีแบบ figure ตั้ง หลายเรื่องเลยนะผมนะ อันนี้ก็เป็นแบบ โฮโลไลท์พวก VTuber นะนี่ก็ Spy Fam นะ แล้วก็มี Star Wars อีกเหมือนเดิม แล้วข้างล่างก็เป็น มีกินทามาด้วยนะฮะ แล้วมีโคนันนี่นะ แล้วก็พวก figure จะ ปะปนกันไปนะครับผม มันจะเป็นโจโจ้ เชนซอแมน บี เดี๋ยวเป็น พวกนี้นะ สลับกันไป นี่นะ นี่เป็นพวกนารูโตะสปายแฟมนะครับผมนะแล้วก็มีโตเกียวเรนเจอร์อยู่ข้างล่างด้วย ก็มีอิจิบังคุจิของสลามนะครับผม นะ จะมาไปดูล็อกถัดไป นี่ โอ้นี่ บาสเกตบอลนะ มีงานเมกาเฮาส์นี่เขาจะบอกด้วยว่าเป็นงานอะไรนะครับผมนะแล้วก็มี นี่อันนี้เดยหักนะนี่เขาก็จะมีบอกว่า ตัวงานเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่ก็มาฮีโร่แล้วเนี่ย น่าจะ มาฮีโร่นะฮะ แล้วก็มี figure ตรงนี้จะเป็น figure ปนๆกันละ มีจากหลายๆเรื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พวก เนเดอรอย นะ นี่มีพวกดอยแล้วก็มีแนวฟิกมานะฮะ ก็มีตัวอะไรบ้างลองดูกันนะ
ก็ร้าน Masaru Japan Store นะครับผมนะก็มีช่องทางการติดตามในทาง Facebook Fanpage ด้วยเช่นกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ต้องการดูว่ามีสินค้าอะไรใหม่ลองลงบ้าง หรือว่าจะเป็น Big Sale ที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับผมนะก็สามารถมาดูได้ในแฟนเพจใน Facebook ของเขาได้เลยนะครับผมนะ